เมนะวิรูปักโขกูเวโรอุตรังทิสัง จัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตระมานาอัฏฐังสุ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเต จันทริเขวิมาเนทีเประเทจคาเมตารุพนะคหเนเคหะวัตุมิเขเต ภูมาจยันตุเทวาชระทระวิสเม ยัคคันธพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนกาโรอยัมพทันตาธรรมสวนกาโรอยัมพทันตา ธรรมสวนกาโรอยัมพทันตา
โอ้ยแม่เหยียบกัน นะพี่นาง
ข้าแต่แม่พระธรณีเจ้าขา
แก้วอ่ะ
บัดนี้พวกข้าพระพุทธเจ้าข้าได้มาสร้างกฐินทานได้สำเร็จประโยชน์ลงแล้วคณะสัตยาได้แจกทานบารมีให้เป็นมงคลในพิธีถวายเป็นทานในวันนี้ขอความเมตตาจากแม่พระธรณีเจ้าขาและท่านปู่ท้าวมหาราชทรงพระนามว่าท่านปู่ท้าวพัทรสประจำทิศตะวันออกผู้เป็นใหญ่เหนือคนทันเขาได้โปรดเมตตาสงเคราะห์
ตักบาตรบุญกฐินค่ะ
มาเปิดประตูมหาสมบัติให้กับตัวข้าพเจ้าได้เกิดการคล่องตัว
ยาย
ทั้งทางโลกและทางธรรมขอได้โปรดเมตตามาเปิดประตูมหาสมบัติให้กับตัวข้าพเจ้าทั้งหลายในการบัดนี้เถิดพระพุทธเจ้าค่
ตัก ตักบาตรบุญกฐินเนาะค่ะเนาะ
สาธุสาธุ
ะ
อ่า เฮ้ยบุญได้ได้แล้ว
เอาบุญนำกันนะจ้า
ตอนนี้ปรินิพพานเลยนะครับ
ข้าแต่แม่พระธรณีเจ้าขา และท่านปู่ท้าวมหาราช ทรงพระนามว่า ท่านปู่ท้าววิรุฬโหประจำอยู่ที่ใต้ ผู้เป็นใหญ่เหนือกุมพันขอได้โปรดเมตตาสงเคราะห์มาเปิดประตูมหาสมบัติให้กับตัวข้าพเจ้าทั้งหลายให้เกิดการคล่องตัวทั้งทางโลกและทางธรรมขอได้โปรดเมตตามาเปิดประตูมหาสมบัติให้กับตัวข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยนะกาลบัดเดี๋ยวนี้เถิ
สา ธุ
สาธุ
สาธุสาธุ
ด
นั่น เงินมาหาอีกแล้ว เออตอนนี้นะครับ
ข้าแต่แม่พระธรณีเจ้าขา อีกทั้งท่านปู่ท้าวมหาราช ทรงพระนามว่า ท่านปู่ท้าววิรูปักโข ประจำทิศตะวันตก ผู้เป็นใหญ่เหนือนาคหรือนาคะ ขอได้โปรดเมตตา มาเปิดประตู มหาสมบัติให้ข้าพเจ้าพร้อมเหล่ากัลยาณมิตร เพื่อให้เกิดการคล่องตัว ทั้งทางโลกและทางธรรมขอได้โปรดเมตตา มาเปิดประตู มหาสมบัติให้ข้าพเจ้าพร้อมเหล่ากัลยาณมิตรด้วยนักการระบาดเดี๋ยวนี้เธอ
สาธุ สาธุสาธุ
เป็นเรื่องที่
ครับ พี่น้องนะครับตอนนี้นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเดินทางมาแล้วปุ๊บ
ข้าแต่แม่พระธรณี และท่านปู่ท้าวมหาราช ทรงพระนามว่า ท่านปู่ท้าวเวสสุวร หรือท่านปู่ท้าวกุเวรประจำอยู่ทิศเหนือ ผู้เป็นใหญ่เหนือยักษ์ ขอได้โปรดเมตตา มาเปิดประตู มหาสมบัติให้ข้าพเจ้าพร้อมเหล่ากัลยาณมิตร เพื่อให้เกิดการคล่องตัว ทั้งทางโลกและทางธรรมขอได้โปรดเมตตา มาเปิดประตู มหาสมบัติ ให้แก่ข้าพเจ้า พร้อมเหล่า ด้วยนะกาลบัดนี้
สาธุ สาธุ เอามันจะบุญกับบุญอยู่นี่แหละสาธุนะครับพี่น้องคุณพ่อเออ พี่น้องสารทิศนะครับมาร่วมบุญอนุโมทนานะครับพ่อสารโมทตรวจบุญแล้ว นะครับแต่ทีนี้
ข้าแต่ท่านข้าแต่แม่ธรณี และ ท่านปู่ท้าวมหาราชทั้งสี่พระองค์อันมีท่านปู่ท้าวไตรโลกวิรุฬหวิรูปักโข ท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณ ขอได้โปรดเมตตามาเปิดประตูมหาสมบัติที่เบื้องบนและที่เบื้องล่างให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อเปิดประตูมหาสมบัติแก่การคล่องตัวทั้งทางโลกและทางธรรมขอได้โปรดเมตตามาเปิดประตูมหาสมบัติที่เบื้องบน
มาเอาบุญกันเด้อจ้า
และที่เบื้องล่าง
บุญกฐินจ้า
ให้ข้าพเจ้า
ครับ
สาธุสาธุ
ด้วยนะ
สวัสดีจ้า
ตอนนี้ท่านรองประหยัดบัวดีนะครับต่อยอดอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับต่อยอดยอดยังไม่นิ่งนะครับตอนนี้ครับขอให้คุณพ่อคุณแม่ที่จะต่อยอดเพิ่มนะก็มาต่อยอดได้เลยนะครับ
ดีจ้า